ต้นแบบต้องขอบคุณอาจารย์สกลและน้องๆน้องๆรู้ไหมเนี่ยว่า ลุงลุงป้าป้าฟากเนี้ย แล้วก็นักข่าวที่เนี่ย เขาตื่นเต้นกว่าพวกเราอย่างเนี้ย
ก็รออยู่ข้างล่างข้างล่างก็รออยู่เยอะ
รอ ข้างล่างก็รอว่าอยากจะเจอน้องๆอยากจะเจออาจารย์สกลนะคะขวัญใจ ของพวกเราทุกคนต้องขอบคุณที่อุตส่าห์แวะมาหาพวกเราเข้าใจว่าตอนนี้คิวทองมากเลย เดินสายออกรายการ ทั่วประเทศนะคะแล้วก็ ยังมีเวลามาโชว์ฝีมือกับพวกเราในกำหนดการถัดไปเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและในฐานะที่เป็นสสเขตบางน้ำเปรี้ยวนี้ด้วยเนี่ยของฉะเชิงเทราเนี่ยได้พูดอะไรกับน้องๆกับอาจารย์สกลนิดหนึ่งเชิญค่ะ
เห็นครับ
ห้องฟิตเนส อยากได้อุปกรณ์อะไรบ้างลูกในห้องฟิตเนส ที่มันจำเป็นสำหรับพวกเราในการฝึกซ้อม เดี๋ยวท่านเลขาจดอยู่ เตบอกเลยลูก
ทุกอย่างเลยก็ได้
ทุกอย่างเลย เอ๊ะกระทรวงท่องเที่ยวมีไหม